ผมมาแล้วผมมาแล้วบรรลุแอบแล้วแล้ว confirm แล้ว ตรงหลังกำลังโดนตรงหลังกำลังโดน
โอเคกีตาร์มีการทง
พวกคุณอะไปลื้อกัน
โอ้โหคอยเก็บงานเก็บ
เอาวะไปลูกอีกลูกอีกเอา
ขวาขวา ข้างหน้าคุณ
โอ้โหเก็บไม่ดีเลยเต็มหน้าเลย
ครับครับ ตรงไหนวะ
โอ้โหข้างหลังก็มี โอ้โหเยอะจัด
คนเจียวเจ้าเลย
เสียงครับ
เห็นดีไหมวิน
โอเคโอเคจอดวางดีตรงนี้ก่อน
เห็นแต่ป่าต้นไม้
ไม่มีแทงนะ
ตาที่ ทองอยู่เป็นคอมมานด์นะ
มี เอ็มแลบป้อมปิดมา เอ็มแลบ
ตรงตรงตรง
เจอเจอเจอ
โอเคไปโหลดไปโหลด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โหลดมาเลยโหลดมาเลย
จะได้ลงไวๆ reload reload ปั๊มปืนร้อนปั๊มปืนร้อนยิงบ่ได้ยิงบ่ได้ เฮียหมีเฮียหมี
โดนใช่ไหมเมื่อกี้
โดน
โอ้ยสวน โดนโดนสวนโดนสวน
ใครเป็น combat ไหม combat วางไม้เลย
เอทีบัคทำไงได้บ้าง
เรา เราได้ธงสองแล้วนะจ๊ะมองตังบอล
ไปเลยไปเลยคนขับรถไปเลย
เอทีบัคทำไงได้บ้าง
มามาห้ามาห้าวางไม้เลย
เอ็มแลบป้อมปิดอยู่ข้างหน้านะ
เอทีบัค
ยิงให้บ่ได้ยิงให้บ่ได้ อ้าวเฮียไม่มีคนขับรถชิบหาย
เอ้าเฮียไม่
เดี๋ยวคุณบิ๊กยิงอะไร
โดนวินวินกูโดนละถอยก่อนวิ่งแบบวิ่งวิ่งไปช่วย วิ่งกลับละ
มันบั๊กมันบั๊ก มันไม่ยอมเปลี่ยนลูกกระสุน
เอามาครึ่งครึ่งเลยครับครึ่งครึ่งมาเลย
ไอ้จ่ากิ๊กกี้ติดรถผมมาคนนึงอ่ะ
ใครนะใครนะ
ใช้ใช้มันเป็นเหยื่อล่อ ใช้มันเป็นเหยื่อล่อ
ใคร
ชานมเปล่าชานมติดแล้ว
มีมี
ไม่ใช่ไม่ใช่คอนแบทคอนแบท
ฟันปีนฟัน ระวังระวังรถปีนฟัน
ถ้าชานมผมยกรถจ่ายให้เขาเลย
จ่ายเป็นคอมมานด์ดีไหม
นั่นดิ
ใครเป็นอะไร
จังไอ้สองตัวนี้เนี่ย
แล้วทำอาหาร
ดาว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 
โซเวตโซเวต
บิ๊กบิ๊ก เคลียร์เคลียร์เคลียร์รถวันนั้นก่อนตกลงใครรับขึ้นรถมึงหรือแฟตแมน
ตุ้งตุ้งวางกระสุน
North east north east กำแพงกำแพงตรงรูอะ ตรงรูตรงรู
ไม่รู้ผมรู้ว่าผมขึ้นหอ
รูไหนวะกำแพงมีหลายรู
หน้าหน้าคุณเลยหน้าคุณเลย
ซี่ดีกว่าทีมเวิร์ก
ศัตรูศัตรูอยู่หลังต้นไม้
ต้นไม้ต้นไหน
ผมจะบอกยังไงวะ
วิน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 
นะข้างหน้าเป็นลลี่
ว่า
แพงหน้าเรา
ดีดีดีหน้าผมเนี่ยนี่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 ตรงนี้
แพงไหน วะทิศไหนวะ
โอ้ยดีดีโดนยิงแล้ว
ตรงนี้เลย
ให้มันออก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 ก่อน โอ้ยเหี้ยกำแพงขนาดนั้น
โอ้แล้วกำแพงหลังกำแพง
กำแพง มุมอัพไซต้ามุมอัพไซต้า คนละขับคนละขับเออดีไอ้เหี้ยแล้วกูมีคนคนขับอีก
โอ้ยโดนตาย
จ่าซูเปอร์ฟอปไปเลยจ่า
อืม
โดนสุรินยิง เดี๋ยวสุรินยิงผม
ยิงมันดิ
เอาเลยเอาเลยจ่าเดี๋ยวผมของไม่เลย
อ่าแฟตแมนแฟตแมนกดกดไปรถอีกคันหนึ่งแล้วก็หลบไปก่อนหลบไปก่อน
เอามาตั้งหรือแอมโม
เอามาขึ้นเลยครับ
รถระเบิดรถระเบิดเย็ดแม่กูถอยก่อน
สวยสวย
ระเบิดรถระเบิด
มันซ้ายมันซ้าย
เขมรเขมรญี่ปุ่นไอ้เหี้ย
อู้เย็ดแม่รถระเบิด
อ่า ขอขอ mark หน่อยเดี๋ยว mark mark รถให้
ทราบทราบคนหน้าโอเค
ไหนก็ไหนแล้ว
เสิร์ฟเบลเลย เป็น
คันเรา
ไทเกอร์ป้อมปิด
โอเค ปิดนะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนจ้ะแป๊บนึง คอนเนอร์เรียก
ทราบทราบ
มีนี่มีเดินเท้านะ หน้าผม เต็มเลย โอ้ยผมได้ละ
เย็ดแม่
เขาอยู่ข้างหลังเลย
เดี๋ยว
แบบนี้ดิ
ขอขอคุยให้ผมขอขอที่ผมตายหน่อยรบกวนหน่อยครับ
โอเคโอเคผมไปจ่ายไป
จ่ารถจีที่มีกับไม่มีเลยนะ
โลจิเรา
ไม่โรจีโรจีมาโรจีมาเอามา
เอาไปไหนเนี่ยผมจอดอยู่เนี่ย
โลจิเราไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แบทแมนอยู่ไหนเนี่ย แบทแมนมาจอดแถวนี้ก็ได้ อ่าจอดจอดตรงนี้ตรง mark เข้าไปอีกหน่อยนึงแล้วก็วิ่งมาเลย
เฮ้ยส่วนซากุระส่วนซากุระ
ได้ได้ได้ตรงนั้นก็ได้แล้วแต่ชอบอ่ะ
หมอดูเลยชุบได้ไหม
โดนยิงจากป๊อปปี้
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ได้ได้ได้ลากลากเข้ามุมได้
โอเคเห็นแล้ว
จ่าจ่าจ่าขออย่างหนึ่งเดีย
ครับผมว่ามา
จุดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์
นั่นแหละจ่า
location โลเค
ปืนโลอังกฤษเลย
เนี่ย
มาจาก
ถ้าตำแหน่งชาลีขอต้องขอหน่อยเนี่ยจุดห้าศูนย์จะยิงอัดเข้าไป
จุดห้าศูนย์สักครู่สักครู่เดี๋ยววางกระสอบทรายตรงนิดนึงทราบทราบสักครู่ครับ
ใครเล่นโน้ตเลยอย่าบอกนะวันทอง
เฮ้ยสร้างหอกยังไงมันก็ต้องผ่านแถวนี้เว้ยเชื่อเถอะ
ยังไงก็ได้
มาเล่น
วันทอง
วันทองวันทองวันทองเล่น
นี่คุณคเมใครจะรู้
ตรงชาลีแล้วทราบกำลังขึ้นไปขุดมามาลูกทีม
มันมาตรงผมแล้วนะตัว เอฟ หก
ไม่เราเอาจริงเราจะไปยุ่งวันทองเดี๋ยวเขาเคมคน
ไทเกอร์แตกหนึ่ง
เดี๋ยวมันน่าจะมากู้โลจิต
เอฟหกนะเอฟหกอ่ามันมากู้โลจีแน่ปล่อยมันไปปล่อยมันอย่าไปทำมัน
โอเค
จ่าขอเอ็มจีตรงนี้เลยจ้ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงแบทแมนเสือกนี่ขอบแบบมา
Engineer engineer
มีคนดึงไอ้นี่เลย
ใครเรียก engineer
กำลังไปกำลังไปแฟนแมนสักครู่นึง
เราต้องสร้างชาโวไหม
สร้างเนี่ยกำลังสร้างอยู่
ก็ก็ควรจะสร้าง
โอเคชาลีไว้ผมเดี๋ยวจัดการให้
คนที่แบบจ่าซาโตโยเองต่อคิวเลย
ใครนะ
บาโบบาโบไทเกอร์
จ่าซาโตโยแกต่อคิวแกต่อคิวอยู่เลย
ว่าปิดว่าเปิดไทเกอร์นะ
อ่าปิดปิด
ปิดโอเคครับ
ครับจากชาลีเราสร้างในของผมละ
เฮ้ยอย่าไปยิงกับไอ้พวกที่มันกู้โลจีดิผมอุตส่าห์ไปซ่อมให้ ผมอุตส่าห์ก้มลงไปซ่อมให้ เอาจอบซ่อมให้
ขุดขุดขุด
โอเคคุณเรียบร้อยแล้วนะ
เราเราเรา
มีชั้นสองระวัง มอต้าเราครับ มอต้าเราอยู่พลาด
ไม่รู้ไม่รู้
ใครก็ได้ไปสั่งการมอต้า
โคตรพลาด
ไม่เห็นเออ พี่แกเขาอยู่ไหน พี่ใคร
เปิดมา
ข้างหน้าเราอะ คอนเนอร์ยังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่อยู่
ยังอยู่นี่ โอเคครับ
โอ้โหในธงโดน mortar รัวๆเลย
รถของพี่โรจี แฟนแมนโรจียังมีของไหม
ไม่มีแล้วจ้ะ วาง
ครับกำลัง อาร์ ที บี ไปเอาของลูกทีมยันตรงนี้นะ อ๋อจะมันมีไหม
คนตั้งตั้งสี่พันกว่าไม่ต้องสองพันกว่า
เผื่อเผื่อว่าดันทงหน้าขึ้น
หมอหุ้มปืนอยู่ เอา
ครับค่อยๆมาครับ
โอ้ ประมาณหมวกแดงใช่ไหม
หมวกครับ
ที่ไกลๆมา
หมวกแดง
ยิงจากบนหลังคาโคตรเกี่ยว
จะโดนเพื่อน
ไม่เป็นไร โดนแล้วขอโทษ ยิงนัดใน
คุณคุ้นหน้านิสัยเนี่ยนิสัยใครวะ
ตอรี่ทีละนัด มีโทรไหมวะก็อยากยิงโทรชิบหาย
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี ตัดเกิน เอาตัวยิงคน
คน คนไม่คุ้มเลย
ไม่เป็นไรจ่ารับให้
ฮะ และและและให้ให้ให้ใครรันให้
จ่ารับให้
ฮะตัวเดียวนะ
ไม่รู้ว่าผมถอย
ผมไม่ได้ไม่ผมเห็นตัวเดียว
ผมถอย คลานไว้นี่ดีกว่าคลานไว้ยึดธง มัน
ไอ้พวกกำลังมาไอ้พวกกำลังมา
เดียว
อย่าแล้วเขาไม่เอาควันลงแล้วลงอ่ะ
ไม่ว่า
อะไรนะ
เขาห้าไปไหน
ทำไมเขาไม่เอาควันลงแล้วก็วิ่งลง
ไม่ทราบไม่ทราบ
โอเค อุ้ยมันเห็นเลย
เฮ้ยมันอยู่ใกล้แฮป มันอยู่ในแฮปดิ
แฮปเคลียร์แฮปเคลียร์
จำเข้าไฟทีมหน่อยได้ไหมจะไปวางอะไรติด
ครับครับ ครับผม ขึ้นแล้ว
โอเคครับ
ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนยิงเหรอ
โอเค
ไปโดนมอเตอร์
แป๊บนึงนะ
โอเค รอตายก่อนเลย
ฮะ
ไม่ได้เหมือนเดิมมันโรยนี่หว่าโรย support ไป
เอาอีกทีมาดิ
ใช่ ไม่ได้มิกเต็มเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยน รอนะ เอาหนึ่งสองสาม ได้ไหม น่าจะใช้ต้องผมแล้วแหละ
โอเคมานี่เลย ขึ้นนี่เลย
ผมคือล่างนี่ประเด็น
อ้าว ไอ้เหี้ยมา เอามายกเกม ไอ้เหี้ยเขามาหาย ใครเป็นวะมัน เขามาจริง
อืมมันเริ่มจะ
วางปันกำลังมา
ยิงป้อมปืนใช่ไหมอัดป้อมปืน เตะมัน
เย็ดเ
เตะมัน
เยี่ยมสี่ใช่ไหมเนี่ย
กูแย่งเดี๋ยวกูแย่งกูแย่ง
จะเข้ามาดิ
นะครับอยู่นะครับเดี๋ยวผม
ขอโทษครับ ตัวเป็นชุดขอโทษครับ
โอ้ธงนี้มอต้ามันลงกี่ชุดแล้ววะเนี่ย
Назначен новый командир.
ไม่ได้หายใจเลย
โดนเข้าเป้าเข้าเป้า สูงหน่อยสูงอีกหน่อยสูงอีกหน่อย ไปขวาไปขวานิดนึง ขวาอีกขวาอีก โอเค นิดหน่อยโอเคเข้าเป้าเข้าเป้า confirm confirm
ครับ
โอเค
โอ้แล้วไป ความมาที่ยิงปืนโคกเนี่ยแหละ
เจ๋งสุดแล้วเป็นทุกอย่างให้เธอเลย เข้าเป้าเข้าเป้า สวยสวย ยิงมายิงกลับไม่เก่ง ป้อมปืนเงียบไปแล้วเฮ้ยไหนวะ โอ้ ยิงยังไงวะเออกระสุนยิงโหล น่าจะไม่ลงมายิงได้ยิงเลยผม
ไม่สนุกเลยว่ะ ไปหายิงคนกว่า
โอ้โหโดดมอต้า มอต้าลงไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้หายใจเลยว่าธง
ลุ้น ลุ้นลุ้น
เฮียมีเอนจิเนียร์ไหมเนี่ยรถทางฮัลโหล Engineer มาซ่อมให้หน่อย engineer engineer เลิฟ
Engineer นอนอยู่
Engineer นอนนอนเฝ้าทางอยู่ ถึงจะบอกแม่ง engineer แม่งโดนคนแรกอะเมื่อกี้
แม่งเฮ้ยมันมายัดบ้านผม
ขยันลงจริงๆมอเตอร์อ๋อโดนเพื่อน
หมอถือปืน
เอา corner down เนี่ย corner down ตรงไหน
โดนเพื่อนยิงข้างหน้า
โอเคครับแล้ว
ดูคิว corner นะ รอรอคิว corner อยู่ ดีมันดี
รอให้หมอวิ่งมาโอ้โหตรงนี้คือ mortar แบบ mortar แบบไม่ขาดเลย มาตลอด หมอ ผมโดนเพื่อนยิง
ที่ไหนที่ไหนวิ่งที่ไหน
หนึ่งหกศูนย์ บนป้อม เอ็ม จี ขยับไม่ได้กระสุนจะหมดอ่ะ
หมอ
ไอ้รถพังๆอ่ะ
ผมโดนเพื่อนยิงอะหมอ
โอเคครับ รถไหนอะเดีย
นี่นี่
มันมันไม่ไม่ขี้เกียจยิง mortar บ้าง หมอตรงนี้เนี่ย ไม่รู้จะไปไหนแล้ว mortar ล้วนๆ
repair เลย repair เลย
ลุยเลยครับลุยเลยครับลุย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 
คนลุย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ได้อยู่ได้อยู่ แค่นี้ได้อยู่ไปได้อยู่
โดน
ไปแล้ว
โดนอะไรวะ
ตัวหนามข้างบนข้างในนะ เรียบร้อย
เราเหลือสี่แล้วนะเหลือสี่แล้วนะ
เกิดได้เกิดได้ ได้แล้วเว้ยยึดได้แล้วเว้ย
ธงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กำลังถอยกำลังถอยรถคันนี้ถอย
ธงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่เสร็จแล้วเอารถขึ้นเอารถขึ้น
เอื้อ
เฮียเหลือหนึ่ง ticket